เมียนมา เบอร์มา
เดี๋ยวเราจะไปเมืองไหนของพม่าคะ
ไป Yangon ค่ะ
Yangon ท่าทางจะอร่อยน่าดู
โอเค ไปกัน Let's go.
อร่อยมาก อร่อย
Welcome to Myanmar. สวัสดีค่ะ
မင်္ဂလာပါ สวัสดีเจ้า วันนี้นะคะจะพามาเที่ยวพม่านะคะ ที่เมือง Yangon ทริปนี้เป็นทริปสั้นๆ 2 วัน 1 คืนนะคะ แต่เราก็เจออะไรหลายอย่างมากๆที่มันแปลกๆ อยากจะมาเล่าให้ฟังนะ ถือว่าเป็นคำเตือนสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาแล้วกันนะคะ อย่างแรกเลย อย่าเชื่อคำพูดของใครง่ายๆ เราถามว่าที่นี่มีรถเมล์เข้าเมืองไหม คนข้างในเขาบอกไม่มี ตอนนั้นเราเชื่อม Wi-Fi ใน airport ได้ เราก็เลย search เอ้ย มันมีนี่หว่า เราก็เลยเดินออกมาหน้าสนามบิน ก็เจอป้ายที่บอกว่ารถเมล์ไปทางนี้ เออ เราก็มายืนรอ เราก็รอแป๊บหนึ่ง อ้าว รถซูมารุมา เป็นรถแบบเล็กๆ รถกระป๋อง คนเขาก็ชี้ให้เรา เนี่ย เนี่ย คันนี้เลย ไปคันนี้ได้ อะไรเงี้ย เออ เราก็ขึ้นรถมา ก่อนขึ้นรถเราก็โชว์ที่อยู่ของเราว่า เออ เราพักที่นี่นะ ไปไหม อะไรเงี้ย เขาก็บอกไป ไป ไป แต่พอแป๊บหนึ่งไม่ถึง 5 นาที อ่ะ ถึงแล้ว สุดสายแล้ว แต่คือมันยังไม่ถึงที่พักเราไง ตอนที่จอดให้เราเขาโกหกว่าแบบไม่มีรถเมล์นะที่นี่ แบบเหมือนเขาจะให้เราเหมาไปอะ เราก็เลยเดินหาเอา เราก็เดินมานิดนึง อ้าว เจอเฉย โชคดีไปอีก เจอร้านซิมอยู่ถัดจากป้ายรถเมล์พอดี สรุปว่าซื้อซิมถาม Google ดีกว่านะคะ ถามคนแถวนี้เชื่อไม่ได้เลยจริงๆ ร้านซิมข้างนอกถูกกว่าสนามบินนะคะ สนามบินประมาณ 400 กว่าบาทอะ แพงมาก เรามาแค่ 2 วันเอง เราเลยไม่อยากจ่ายแพงนะ ซื้อร้านข้างนอกนะคะ แค่ไม่ถึง 100 นะ ตอน search เน็ตเขาบอกว่าสาย 37 เข้าเมืองได้ เออ เราก็รอ รอ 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 รอนานมาก สรุปไม่เอาแล้ว ไม่รอนะคะ ขึ้นแท็กซี่ดีกว่า เรียกแกร็บ เรามองหาแท็กซี่ปกติ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าคันไหนว่างไม่ว่าง คือมันไม่มีบอกเลยอะ บ้านเรามันจะมีไฟข้างหน้าให้ดูใช่ไหม แต่ที่นี่คือไม่มีอะไรเลยจ้า สิ่งที่เราชอบเกี่ยวกับพม่าเลยนะ เมื่อเราเข้ามาถึงก็เห็นว่าคนที่นี่เขาจะชอบใส่ชุดพื้นเมืองพื้นบ้านอะไรของเขานะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็ไม่น่าจะใส่ชุดไทยเดินแบบนี้นะ เราว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งอะ
ที่นี่ก็คืออากาศร้อนมาก ร้อนกว่าไทยหลายเท่าเลย ถึงแล้ว X-ray
ตอนที่ไปถึงมันยังไม่ถึงเวลาเช็คอินนะคะ เราก็เลยฝากกระเป๋าไว้ก่อน แล้วก็ไปหาอะไรกินนะคะ
ตอนนี้หิวข้าวมาก มาหาข้าวกิน อยู่ในแซงชงสตรีทนะคะ แถวๆที่พักนี่แหละ เมนูเขามีเยอะจัง หลายแผ่นเลย กินอะไรดีเนี่ย เฮ้ย เหมือนอาหารไทยเลย ต้มยำ เราสั่ง KU นะคะ แล้วก็ อะไรเนี่ย Crab Noodle Shan Style ทำมาจากอะไรเนี่ย อันนี้เหมือนไข่นกกระทา แล้วก็ไก่ แล้วก็เส้นหมี่ผักไข่ หน้าตาให้ดูผ่านๆก็เหมือนสุกี้ รสชาติมันคล้ายกับอะไรในไทยคะ เหมือนสุกี้ไหมหรือไม่เหมือนเลย
เราต้องกินกับน้ำจิ้มนี้เปล่า
เออ ลองดิ
ลองนะลองผสมเล็กๆน้อยๆก่อน มันก็แปลกๆนะคะแต่ว่า อร่อยดี แต่ไก่เนี่ยอร่อยมาก
แปลกๆ
ไก่เนี่ยอร่อยมาก
อ๋อ ค่ะ คนที่เขาฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเราสั่งไปหลายรอบอุ้ย น่ากินมากอันนี้เหมือนอาหารเกาหลีเลยอ่ะ Noodle Shan อ๋อมันเป็นเส้นแบบ เหมือนคล้ายๆเส้นขนมจีนเหรอแต่ว่าใหญ่กว่า ก็เปรี้ยว แกบจักรยาน
เราเห็นแกร็บที่นี่เขาปั่นจักรยานนะ แสดงว่าถ้าเราสั่งอาหารไปเนี่ย เราก็ต้องทำใจรอหน่อยนะคะ
แตงโมใหญ่มาก ใหญ่กว่าคนอ่ะ มันใช่แตงโมไหม
ใช่แต่ก็หนัก
ยกไม่ขึ้นเลย เขียวเขียวไปหมดเลย เขาขายชิ้นใหญ่มาก บ้านเราขายชิ้นเล็ก อันนี้คือแบบโคตรยาว กระเทียมพริก
ไม่เมื่อกี้ขาย
เรามาเจอร้านส้มตำเขาใส่อะไรอะ เหมือนกะปิ ถั่ว โอ้โหเขา ทำคนละแบบ step กับบ้านเราเลยอะ นอกจากส้มตำก็มีผลไม้อย่างอื่นด้วย แต่มันดูแบบแห้งๆเนาะ เหมือนนานแล้ว ส้มตำดูดีสุดแล้ว
คนที่นี่กินฝรั่งปอกเปลือกกันด้วย
<laughs> อันนี้เป็นน้ำจิ้มบ้านเขานะ ปลาร้าแน่เลย ปลาร้าน้ำข้นมาก ก็น้ำปลา ร้านขายของชำบ้านเขาก็จะมี ขนมปัง เยอะมาก แล้วก็ของเหมือนร้านทุกอย่าง 20 บาทอะ รถมา อันนี้เป็นเหมือนลอดช่องนะ
เหมือนลอดช่องไทยเราอะเอาน้ำแข็งใส่
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มีขนมปัง มี ลอดช่อง มีเหมือนพวกเวลากินกับไอติมอะ เสร็จแล้วแล้วก็เอาช้อนตักกินได้ อันนี้ 700ถึงแล้วห้องนอนน้อยๆของเรานะคะ คืนละ600 บาท สภาพก็ตามมีตามเกิดนะคะ เช็คอินแล้วแต่ว่าไฟยังไม่ติดนะ <laughs> ต้องรอเขาก่อน ไฮไลท์หลักนี่ <laughs> นี่คือไฮไลท์หลัก <laughs> รองเท้าใส่ในห้อง ได้เวลากินส้มตำแล้ว มันเปรี้ยวๆแล้วมันก็เหมือนแบบใส่กะปิเยอะ แล้วก็ ไม่มีความหวานเลย มีแต่ความเปรี้ยวอย่างเดียว <laughs> โอเคลอดช่อง
อืม รสชาติไทยเลย
ไทยเลยเนาะ อร่อยมาก
เหรอ
ถ้าดูฝั่งขวาดิ ต้นไม้อะอย่างกับญี่ปุ่น มาถึงแล้ววัดพระที่มันมีพระใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าพระบ้านเขาจะไม่เหมือนบ้านเรานะ ที่นี่ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ เซ็กซี่ไม่ได้
ความแปลกหนึ่งก็คือห้ามใส่ถุงเท้า
เฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอ
วัดพระนอนใหญ่นี้ชื่อว่าวัดเจ้าทัดยีนะคะ คนไทยจะรู้จักในชื่อวัดพระตาหวานนะคะพระนี้ก็มีความยาวถึง 70 เมตรเลยทีเดียว
ใหญ่มาก พระบ้านเขาก็คือต้องทาปากแดงนะ เล็บสีชมพู มีภาพวาดเกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะ คล้ายๆไทยเลยอะ
กำลังจะไปหาเจ้าอาวาสอายุ 88 นะคะ อันนี้เป็นเจ้าอาวาส
พอไหว้พระวัดนี้เสร็จนะคะเราก็จะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ข้ามถนนไปนะ ก็จะไปอีกวัดหนึ่งที่มีพระใหญ่เหมือนกัน แต่ไม่ใช่พระนอนนะคะ แต่ว่ามันปิดแล้วมันค่ำแล้วนะคะ เจอของกินแถวข้างหน้าวัดก็เลยลองแวะชิมดูนะคะ
จุ่มพม่าดูน่ากินอะไม้ละ100เหรอ น้ำซุปมันดูน่ากินอ่ะ อร่อยมากไส้อุดง
ที่เรากินอยู่ตอนนี้ชื่อว่าไส้อุนะคะ
Thank you.
မရောက်တယ်လေဒီမတော့တယ်
มาถึงไฮไลท์หลักของที่นี่นะคะชเวดากอง พม่าก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกก็มีแต่วัดนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ของกิน แปลกตรงที่ทำไมเราต้องถอดถุงเท้า ขึ้นไปบนชเวดากองกัน ข้างๆก็จะมีขายของต่างๆ ที่เกี่ยวกับพวกพระพุทธรูป พวกเครื่องรางของขลัง แล้วก็พวกชุดเช่าต่างๆเอ๊ะไม่รู้เขาเช่าหรือเขาขาย น่าจะขายมากกว่า ไม่น่าจะเช่า ใส่ค่าเข้าคนละหมื่น
တင်ပါတယ်ကျေးဇူး
สวยมากเลยอะกลางคืนอะแบบสีทอง
Welcome to Myanmar สวัสดีครับ
ทริปนี้ไฮไลท์หลักก็คืออยู่ที่นี่ละค่ะชเวดากองนะคะ ก็เป็นวัดที่สำคัญมากๆนะคะ ของชาวพม่านะคะ ความแปลกที่เราไปเจอที่นี่ก็คือ มันจะมีบางคนที่เขาแบบว่าพยายามแบบมาช่วยเราถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยมุมนี้ดี มุมนั้นดีสวยอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะขอตังค์คุณนะคะ เราก็เข้าใจผิดคิดว่าเขาจะ friendly หรือว่าแบบอยากช่วยเหลือเราแต่ที่ไหนได้คือเขาอยากได้ตังค์ของเรานะคะ แต่เราไม่ได้ว่าพี่คนนี้นะ พี่คนนี้เขาเป็นไกด์นะคะ ก็น่ารักดี อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้มาขอตังค์เราง่าย ๆนะคะ เขาก็แบบว่าเออเดี๋ยวให้ข้อมูลเกี่ยวกับวันนี้นะเล่าอะไรให้ฟังอะไรอย่างงี้ อย่างงี้มันก็โอเคกว่านะเราว่า
เจซูเตมาเดแปลว่าขอบคุณ อะไรอีกคำหนึ่งอะสวัสดี
မင်္ဂလာပါ
မင်္ဂလာပါ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราได้ศัพท์ใหม่สองคำแล้ว
คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเราเจอกันคลิปหน้านะคะเราก็จะเล่าข้อมูลคร่าวๆให้ฟังว่าวัดนี้มีความสำคัญยังไงนะคะแล้วก็จะพาไปหาของกินไชน่าทาวน์แล้วก็วันที่2วันสุดท้ายของเราเราจะทำอะไรกันบ้างก็รอติดตามคลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ